ผักสดๆจากสวนนะคะ ทุกคน มีต้นอ่อน อันนี้เป็นต้นอ่อนกวางตุ้งค่ะ แล้วก็ต้นอ่อนไชเท้านะคะ แล้วก็มี watercress ค่ะ watercress ก็คือมีเขียวและแดงค่ะ แล้วก็ใบบัวบก หรือว่าเรียกว่าแว่นแก้วนะคะ ทุกคน อันนี้แว่นแก้วนะคะ ทุกคน นี่จ้า จากสวนค่ะ เอาโรยทิ้งๆไว้นะคะ เขาก็นี่จ้า เป็นสลัดที่แบบดีต่อสุขภาพนะจ้าทุกคน เห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคน มีสีเขียวแบบนี้ก็คือคลอโรฟิลนะคะ เยอะมากนะคะ ทุกคน กินแล้วมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ คลอโรฟิลก็คือช่วย ให้ร่างกายของเรานี่แข็งแรงนะคะ ทุกคนวิตามินนะคะ แล้วก็ขับพวกสารพิษที่สะสมในร่างกายนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ทุกคนนี่มีขึ้นช่ายนะ ติดมาด้วยนะ อืม นี่ค่ะ ทุกคน <laughs> ทิ้งทิ้งไว้ในสวนนะคะ ค่ะ นี่เป็นไงคะทุกคนนี่ก็คือปลูกง่ายๆในกระถางนะคะ ซื้อเมล็ดมาแล้วก็หว่านทิ้งไว้นะคะ นี่ค่ะ แบบแดดรำไรนะคะเขาก็จะแบบ นี่จะมีประโยชน์นะคะ ทุกคนง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปซื้อผักที่มีสารเคมีนะคะ นี่จ้ะทุกคนโอเคจ้าเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เก็บมา ตัดมาใหม่ๆเลยค่ะ ทุกคนพอดีฝนก็ตกลงมาเลยนะคะ ตอนนี้โอเคจ้า ทุกคนให้ดูนิดนึงจ้ะบ๊ายบายจ้า อย่าลืม ฝึกหัดปลูกผักกันนะคะ ทุกคนปลูกในกระถางนะคะ สามารถทานได้และก็มีประโยชน์ ไม่มีสารเคมีค่ะ ไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกายด้วยนะคะ ทุกคน โอเคจ้าบ๊ายบายจ้าโรยเกลือนิดนึงค่ะทุกคน เกลือหิมาลายันนะคะ เกลือสีชมพูจ้ะน้ำมันมะกอกจ้า ช้อนหนึ่งช้อนชานะจ๊ะทุกคนโอเคแล้วก็โรย นี่จ้า อิตาเลียนนิชอาร์ตนะจ๊ะทุกคนสำหรับสลัดนะจ๊ะทุกคนไปหมดเลยนะจ๊ะค่ะทุกคนเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะโอเคเสร็จแล้วมากินกันเลยจ้า <laughs> ทุกคนมาจ้าอาหารของเราเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ Hello my friend สวัสดีทุกคนจ้า Hallo Montag heute ist Montag นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะทุกคน มาทานอะไรคะ ก็ทานไข่แล้วก็อกไก่นะคะ มีสลัดนะคะ มีอะไรบ้างคะ มีแครอทนะคะ Karotten นะคะ ในภาษาเยอรมัน แล้วก็สลัด อันนี้ Grün Salat คือผักสีเขียวรวมมิตรเลยนะคะ แล้วก็มีเส้นมะละกอนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะทุกคน ทานง่ายๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ บ่าย แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าไข่ ในไมโครเวฟ เช่นเคยนะจ๊ะสามใบนะคะทุกคน มาทานเลยจ้า อืม ผักปลูกเองนะคะทุกคนจากสวนของเรานะคะ อืม อืม กรอบนะคะ เส้นมะละกอ อืม อืม ติดคอนิดนึง เพราะว่า ทุกอย่างแบบแห้งๆนะคะทุกคน อืม อืม แครอท ตื่นมา แล้วก็ออกกำลังกายอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาชั่งน้ำหนักนะคะทุกคน ก่อนทานข้าวมื้อเช้านะคะก่อนทานอาหารมื้อเช้าก็จะชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ วันนี้น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่จุดห้าค่ะทุกคน จะพยายามเอา เลขแปดออกให้ได้นะคะจะพยายามมากเลยค่ะ อีกสักสี่โลห้าโลเนี่ยโอ้โห ทุกคนโคตรหินเลยจ้ะทุกคนยากมาก ถ้าจะให้ดีก็คือ งดมื้อเย็นไปเลยนะคะแล้วก็ ออกกำลังกายทุกวันนะคะจะจะลงนะคะ
อืม อืม watercress ทุกคนปลูกไว้ในสวนนะคะอร่อย อืม ทานผักเยอะๆดีค่ะ อืม ต้องเคี้ยวละเอียดนิดนึงนะคะคุณ อืม ไข่แดง อืม อืมอร่อยมาก อืม เนื้อไก่ติดคอ อืมไข่อร่อยมากเลยทุกคน อันนี้วันนี้ใช้เวลาห้านาทีนะคะ อืม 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 ขนมปังและชีส ทุกคนอร่อยนะคะ ชีสมีประโยชน์นะคะทุกคน อืม อืม อืมหมดมา อืม ถั่ว อืม ฮาเซนุส วอลนัทนะคะ อืมชิมขนมอันนี้ให้เพื่อนๆดูชิ้นหนึ่ง อืมทุกคน มีโปรตีนด้วยนะคะ ไม่กินเยอะนะชิ้นเดียว อืม อืม อร่อยดีค่ะ อืม ผลไม้ ขอใช้ส้อมนะคะทุกคน อืมแก้วมังกรนะคะ อืม หวานมาก อืม อร่อย อืม แอปเปิลหั่นไว้เมื่อวานไม่หมด อืม อืม กรอบ โอเคจ้าทุกคน เหลืออีกนิดหน่อยก็จะค่อยๆทานไปนะคะ คือยังไม่อิ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทานอาหารเช้าเป็นเพื่อนนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพวันนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายวันนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย พบกัน